สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเนงก็จะพาทุกๆท่านเนี่ยมาพบกับรถตู้ค่ะ ที่ทำให้การเดินทางของเราเนี่ยไม่ธรรมดาอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าเป็นรถตู้ซูเปอร์ VIP อย่าง Volk Caravelle นะคะ คันที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีออปชั่นหรูหราสวยงามน่าใช้ขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวท่านจะได้มาชมนะคะ ในไลฟ์สดรีวิวของเน้นกันเลย แล้วตอนนี้เราก็กำลังรายงานสดๆมาจากโชว์รูมของเราที่ถนนรัชดาภิเษกนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่อยากจะถามคำถามนะคะ อยากจะคุยกับเน้งนะคะ ก็สามารถที่จะเม้นต์มาด้านล่างนะคะ จะคอยดูคอมเมนต์ของทุกท่านเนี่ยในไลฟ์สดนะตอนนี้เลยนะคะ อย่างนั้นเนี่ยพามาชมกันเลยนะคะ ภายในนะคะของรถตู้ Caravelle เนี่ยต้องบอกเลยว่าชนะขาดในเรื่องของขนาดของความกว้างขวางสูงโอ่อ่านั่งแล้วสบายไม่อึดอัดนะคะ เรียกว่าเหมาะกับการเดินทางทั้งในชีวิตประจำวัน แล้วก็การเดินทางต่างจังหวัดที่ต้องใช้เวลาหลาย ๆ ชั่วโมงนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยนั่งสบายไม่เมื่อยไม่อึดอัดนะคะ สบายมาก ๆ เลย ในส่วนของเบาะนะคะ คู่กลางเนี่ยเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของรถคันนี้เลยทีเดียวค่ะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นเบาะที่ออกแบบมาเป็น VIP แบบ flat bed นะคะ คือเราสามารถที่จะปรับนะคะ ให้เป็นเบาะนะคะที่เอนนอนได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทำให้ทุกท่านดูนะคะ ก็คือ เอนผนังลงไปนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ รออ่านคอมเมนต์นะคะ เอนเบาะลงไปนะคะ แล้วก็ยกตัวที่รองน่องขึ้นมานะคะ นอกจากนั้นเนี่ยท่านไหนที่นั่งรถนานๆแล้วกลัวเมื่อยนะคะ คันนี้ก็ตัดปัญหาไปได้เลย เพราะว่า ฟังก์ชันของการปรับเบาะของเขาเนี่ยมีหลายส่วนมากๆ ทั้งในส่วนของที่ดันหลังนะคะ ในส่วนของที่ดันขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าออกแบบมาเพื่อการนั่งโดยสารอย่างแท้จริงนะคะ นอกเหนือจากตัว flat bed ตัวนี้แล้วเนี่ยเบาะตัวนี้ยังสวยงามหรูหรามากๆนะคะ เพราะว่าเป็นตัวลาย diamond cut นะคะ จะเป็นลายข้าวหลามตัดนะคะ ออกแบบสวยๆแบบนี้นะคะ เหมือนกับรถเบนเล่หรือว่า S-Class เลยทีเดียวนะคะ ในขณะที่ราคาของเราตอนนี้เนี่ยไม่ถึง 1 ล้านบาทแล้วนะคะ เพียงแค่9,900,000 บาทเท่านั้นเอง ยังไม่หมดค่ะ ระบบ Entertainment ภายในรถเนี่ยมีอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวจอมอนิเตอร์ตัวนี้นะคะ ซึ่งสามารถที่จะเล่น DVD ได้นะคะ ใหม่มากนะคะ พลาสติกยังอยู่เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเล่น DVD ได้นะคะ มีรีโมทนะคะ ควบคุมได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์ DVD สักนิดได้ไหมนะคะ นะคะ โอเคนะคะ ก็เรียกว่านั่งดูอย่างสบายใจเฉิบนะคะ มากๆเลยนะคะ เบาะหลังก็ยังกว้างขวางค่ะทุกท่าน เดี๋ยวจะเดินเข้าไปนั่งเบาะหลังให้ดูนะคะ สำหรับท่านที่ กำลังเลือกซื้อรถอยู่นะคะ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะคะ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นคอนโซลกลางสุดหรูก็ได้นะคะ เป็นลายไม้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำ2แก้วนะคะ หรือเมื่อเราต้องการจะนั่งเต็มทั้ง 3 ที่นั่งเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นเบาะนะคะที่ หัวหมอนตรงนี้ยกขึ้นไปได้ แล้วก็นั่งได้ทั้ง 3 ที่นั่งสบายๆ โดยที่มี legroom นะคะ พื้นที่ของขาเนี่ยที่กว้างใหญ่มากๆค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ฟังก์ชันของที่นั่งแถวกลางเนี่ยยังมีอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวโต๊ะนะคะ ตรงนี้ซึ่งเราใช้เป็นทั้งที่ทานข้าวที่แต่งหน้าที่ทำงานที่วางแล็ปท็อป ที่เซ็นเอกสารที่เซ็นเช็คนะคะ ได้ต่างๆมากมายนะคะ เป็นที่นับเงินก็ได้นะคะ โต๊ะตัวนี้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำมีที่ช่องใส่ของตรงนี้ด้วยนะคะ รวมถึงท่านไหนมีแท็บเล็ตมี iPad มีนิตยสารที่ชอบอ่านก็ยังใส่ไว้ที่ตัวช่องแท็บเล็ตตัวนี้ได้อีกด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะในยุค PM 2.5 แบบนี้นะคะ รถก็ต้องมาพร้อมกับเครื่องฟอกอากาศชาร์ปนะคะ ที่ built-in มาติดกับมากับตัวรถนะคะ ระบบ Entertainment สุดยอดด้วยเครื่องเสียง Focal ค่ะ กระหึ่มรอบคันมากๆนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ท่านยังสามารถหาความเป็นส่วนตัวขั้นสุดยอดได้นะคะ โดยการปิดกั้นกระจกนะคะ ตัวนี้เป็น privacy glass นะคะ ปิดขึ้นไปนะคะทำให้นะคะเราสามารถที่จะคุยนะคะ สนทนากับคนในรถโดยที่ไม่ให้คนข้างหน้าได้ยินนะคะ หรือนะคะบางท่านอาจจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะคะ ภายในนี้นะคะก็มีความเป็นส่วนตัวมากๆค่ะ รถตู้คันนี้นะคะเป็นโฟล์คที่ออกมาจากศูนย์นะคะที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการจาก Volkswagen นะคะ ก็คือ ท่านเนี่ย รถเนี่ยนะคะรถโฟล์คเนี่ยนะคะมีทั้งนำเข้าอิสระนะคะแล้วก็รถศูนย์นะคะ พูดแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือคันนี้เป็นรถศูนย์นะคะ ไม่ใช่รถนำเข้าอิสระนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้ขอลง จากรถสักนิดหนึ่งนะคะ ท่านไหนมีคำถามอะไรนะคะ ขอเข้าไปดูในคอมเมนต์เราทักทายกันมาหน่อยนะคะ คุณอธิพัฒน์บอกว่างดงามมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ลงมานะคะ แล้วจะมาขึ้นตัวเบาะหน้ากันนะคะ แอบดูเลขไมล์กันก่อนค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะ 80,000 กิโลแท้ๆนะคะ service ในศูนย์นะคะ Volkswagen นะคะ ทุกระยะนะคะ สบายใจแน่นอนกับเลขไมล์แท้นะคะ รถสวยไม่เคยมีอุบัติเหตุ ชนไหนพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ เราตรวจสอบแทนท่านแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะสบายใจ แล้วเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ สิ่งเดียวที่ท่านต้องทำก็คือโอนจองนั่นเองนะคะแล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะอันนั้นก็ตามสะดวกเลยนะคะ ในส่วนของที่คนขับของ Caravelle เนี่ยก็มีความกว้างขวางมากๆนะคะ ตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับเบาะ diamond cut นะคะ ตัวเดียวลายเดียวกับข้างหลัง ดูสวยงามหรูหรากว้างขวางนะคะอีกด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เรียกว่า เป็นรถนะคะแบบ Super VIP นะคะที่น่าใช้มากๆนะคะ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่อัตโนมัติแล้วก็ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายนะคะ ในทุกๆวันของผู้ใช้รถอย่างแท้จริงนะคะ ท่านไหนที่อยากจะเป็นเจ้าของนะคะ Volk Caravelle คันนี้แล้วเนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะเน้นขอฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะที่ 092 ค่ะ 924 5641 นะคะ หรือ Line ของเราคือเครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall ตัวเล็กติดกันหมดเลยนะคะ Benz Motor Mall ของเรานะคะยังมี YouTube Channel มี TikTok อีกด้วยนะคะ สามารถที่จะไปติดตามทางช่องทางอื่นๆได้ ส่วนท่านไหนที่ยังอยากเดินทางมาดูรถของจริงนะคะ ที่โชว์รูมของเรานะคะ ในยุคโควิด -19 ในยุค New Normal แบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสบายใจได้ เพราะว่าที่โชว์รูมของเราเนี่ยเป็นแบบ Open Air ทั้งหมดเลยนะคะ ในบริเวณโชว์รถนะคะ ให้ทุกท่านมองเห็นแบบนี้นะคะ ก็คือ Open Air ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีห้องที่เป็นโชว์รูมโชว์รถที่ปิดนะคะ ก็มีความปลอดภัยอยู่แล้วนะคะ นอกจากนั้นในส่วนของห้องรับรองลูกค้านะคะ ที่ท่านจะใช้ในการทำสัญญาออกรถคุยกับไฟแนนซ์ต่างๆนะคะ เรามีห้องรับลูกค้าเนี่ยแยกเฉพาะลูกค้าแต่ละกลุ่ม คือท่านสามารถที่จะนั่งเฉพาะกับในครอบครัวของท่านนะคะ โดยที่ไม่นั่งปะปนกับลูกค้ากลุ่มอื่นในห้องเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะสบายใจได้เลยทีเดียวนะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะคะที่ 092 ค่ะ 924 5641 นะคะ วันนี้เน้นกับ Volk Caravelle นะคะ ที่ลดราคาเซลล์สุดๆ ที่ 990,000 บาท ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วค่ะ เราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับการอัปเดตสต็อกรีวิวรถยนต์พรีเมียมนะคะ เราพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ